เอาแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาเฉลยการบ้านนะที่ทิ้งไว้นะครับ ตอนช่วงท้ายของไลฟ์สถิติของพี่เอนะครับ ซึ่งข้อนี้อย่างที่พี่บอกไปแล้วในไลฟ์ก็คือว่ามันน่าสนใจตรงที่ว่าปกติแล้วสถิติจะมีเรื่องสำคัญอยู่ สาม เรื่องด้วยกันนะครับหนึ่งก็คือค่ากลางนะ พวก x bar median mode ใช่ไหมเอออันที่ สอง ก็คือเรื่องของตำแหน่งนะครับ พวก percentile พวก quartile ถูกไหมและอันดับสุดท้ายก็คือเรื่องของการกระจายครับนะครับ ก็ที่เราเรียนกันมานะครับ พวกส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน พิสัย ไอ คิว อาร์ อะไรพวกนี้ข้อนี้ครับรวมทั้ง สาม เรื่องอยู่ในข้อเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็เป็นแนวที่โจทย์มักจะออกบ่อยๆ ในยุคปัจจุบันนะครับ เป็นตารางมาให้เรานะ เพียงแต่ว่ามันก็จะเป็นตารางที่ไม่ได้แบ่งช่วงคะแนนแล้วแหละนะที่เป็นอันตรภาคชั้นนะไม่ใช่ละอย่างนี้ หนึ่ง ช่องก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ สิบ คะแนนนะผู้ชายมี หนึ่ง คนผู้หญิงมี สอง คนอย่างเงี้ยก็ไล่ลงมานะครับเราลองมาอ่านโจทย์กันดูดีกว่านะเขาบอกบอกว่าผลการสอบวิชาคณิตศาสตร์ของเด็กม หก ห้องหนึ่งนะครับอย่างนี้แสดงว่าอะไรครับพูดรวมๆกันชายหญิงนะครับมีทั้งหมด ห้าสิบ คนนะข้อสอบเนี่ยเออมี หก ข้อให้ทำนะครับข้อละ สิบ คะแนนนะครับก็เต็ม หกสิบ ใช่ไหมเออเราก็เห็นว่าเฮ้ยมันมีคนเต็ม หกสิบ ด้วยนะชาย หนึ่ง คนหญิง หนึ่ง คนเห็นไหมคราวนี้เรามาคุยกันดีกว่าว่าพอเขาออกมาในรูปตารางเนี่ยนะครับมันพูดจาอะไรกับเรานะอย่างนี้ก็แสดงว่าทำไมครับ สิบ คะแนนมีชาย หนึ่ง หญิง สอง เห็นไหมยี่สิบ คะแนนมีชาย สอง หญิง สามนะครับสามสิบ คะแนนเนี่ยผู้ชายไม่รู้กี่คนนะแต่ผู้หญิงมี เก้านะครับสี่สิบ คะแนนผู้ชาย y คนนะผู้หญิง แปด นะครับอันนี้ก็ ห้าสิบ ก็ สาม หนึ่ง กับ หนึ่ง หนึ่ง จะเห็นว่าผู้หญิงเนี่ยรู้หมดทุกชั้นเลยนะครับรู้หมดทุกคะแนนเลยนะครับแต่ผู้ชายเนี่ยติด x y อยู่เนี่ยอันนี้ไม่รู้ว่ากี่คนนะครับที่ได้ สามสิบ กับ สี่สิบ เนี่ยคราวนี้เขาบอกมานิดนึงครับบอกว่าถ้ามัธยฐานของคะแนนสอบนักเรียนชายนะเน้นนะมัธยฐานของผู้ชายนั่นเองนะครับเป็น สามสิบห้า นะครับจงพิจารณาข้อความต่อไปนี้แล้วก็มีกขคให้เรานะครับเราก็แอบคิดไปว่าไอ้มัธยฐานของผู้ชาย สามสิบห้า นี่แหละมันน่าจะทำให้เราแกะ x แกะ y ออกคราวนี้อย่างแรกเลยที่เราควรทำก็คือว่าถ้าเกิดว่าทั้งผู้ชายผู้หญิงรวมกันมี ห้าสิบ คนนะนะส่วนผู้หญิงนี่เรารวมได้นี่เพราะเรารู้หมดทุกชั้นถูกปะอันไหนลองรวมดิรวมแบบไวๆทำไงเอาคู่นี้ก่อนแปดบวกสองได้สิบเห็นไหมเก้าบวกหนึ่งก็ได้สิบนะอันนี้ก็สิบอันนี้ก็อีกสิบก็ยี่สิบละบวกอีกสามบวกอีกหนึ่งก็ยี่สิบสี่แสดงว่าผู้หญิงเนี่ยมียี่สิบสี่ ห้าสิบคนเนี่ยรวมชายกับหญิงนะแต่คราวนี้พอผู้หญิงไปแล้วยี่สิบสี่ผู้ชายก็ยี่สิบหกถูกป่ะเออเนี่ยแสดงว่าผู้ชายเนี่ยรวมกันต้องยี่สิบหกนะครับนะห้าสิบลบไปยี่สิบสี่นั่นเองนะครับเหลือยี่สิบหกคราวนี้ยี่สิบหกก็คือพวกนี้บวกกันหมดเลย นะก็หนึ่งบวกสองบวก x บวก y บวกสามบวกหนึ่ง เท่ากับยี่สิบหก เห็นป่ะ เอออ่ะคิดไวๆดิไอ้นี่สี่ใช่ป่ะ บวกอีกสามเป็นเจ็ด ย้ายไปลบออกเจ็ด ก็เหลือเท่าไหร่ เออยี่สิบหกลบออกไปเจ็ดก็เหลือสิบเก้า แสดงว่า x y ที่มันยังยังไม่รู้อยู่เนี่ยนะมันจะบวกกันแล้วได้สิบเก้า คราวนี้ พี่เอ๋ขามัธยฐานของผู้ชายเนี่ยสามสิบห้า แต่ในตารางของเรามันไม่มีคะแนนสามสิบห้านะพี่เอ๋ <laughs> นะแสดงว่าอะไรครับ เออเราต้องเราต้องคิดก่อน เฮ้ยผู้ชายมันมีคู่คนยี่สิบหกคนคือคู่คนนะ ปกติแล้วเวลาเราไปเจอข้อมูลที่มันมีคู่ตัวนะหรือคู่คนเนี่ย ไอ้มัธยฐานเนี่ยมันมักจะอยู่ตรง กึ่งกลางระหว่างเลขสองตัวตรงกลางจริงปะ นะอย่างสมมติสมมติก่อนสมมติว่ามีสี่ สี่ข้อมูลนะเห็นไหมสี่ สี่ก็เป็นเลขคู่ถูกปะ อ่ามัธยฐานก็อยู่ตรงเนี้ย นะมันก็จะได้มาจากสองตัวเนี้ยบวกกันหารสองถูกปะเออ นะครับเอา x สองบวก x สามหารสองก็จะได้มัธยฐาน เพราะฉะนั้นเวลามันมีคู่ตัวเนี่ยมันจะอยู่ตรงกึ่งกลางซึ่งด้านซ้ายก็จะมีจำนวนเท่ากับด้านขวาอย่างเช่นด้านซ้ายมีสองตัวอ่าด้านซ้ายของมัธยฐานมีสองตัวด้านขวาก็จะมีสองตัวด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย สามสิบห้าเนี่ยมันอยู่กึ่งกลาง ระหว่างสามสิบกับสี่สิบ เพราะฉะนั้นพี่จินตนาการออกเลยว่ามันจะต้องมีคนที่ได้ต่ำกว่าสามสิบห้า แล้วก็สูงกว่าสามสิบห้าเนี่ยเท่ากันเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็รู้ทันทีเลยว่าเนี่ยฮะ เขียนให้นะมัธยฐานอยู่ตรงกึ่งกลางระหว่างสามสิบกับสี่สิบ เห็นไหมมันจะอารมณ์ประมาณนี้อันนี้พูดให้เคลียร์เลยนะ ก็คือไอ้คนแรกมันสิบคะแนนใช่ไหม ถัดมามันยี่สิบสองคนใช่ไหมเออเนี่ยมันก็ไล่ไปเรื่อย แล้วก็ มันก็จะมีสามสิบคะแนนแล้วก็สี่สิบแล้วก็เนี่ยไล่ไปจนกระทั่งถึงหกสิบ คราวนี้ประเด็นก็คือว่า มัธยฐานของเรามันอยู่ตรงเนี้ย รอยต่อระหว่างสามสิบกับสี่สิบพอดี ซึ่งแน่นอนถ้าผู้ชายมีทั้งหมดเท่าไหร่นะยี่สิบหกใช่ป่ะ อันเนี้ยมันก็จะมีอยู่สิบสาม อันนี้มันก็จะมีอยู่สิบสาม ทันทีไหม เออนะก็รวมกันเป็นยี่สิบหกพอดีนะมัธยฐานอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เลยพี่บอกว่าเฮ้ยมันจะต้องมีซ้ายกับขวาเท่ากัน เพราะฉะนั้นน้องก็จับ x บวกสองบวกหนึ่ง ไปเท่ากับอะไร y บวกสามบวกหนึ่ง เห็นไหมครับ น้อยกว่าสามสิบห้ากับมากกว่าสามสิบห้าต้องมีเท่ากัน อย่างเงี้ยย้าย y มา จากบวกก็ย้ายมาเป็นลบนะ เนี่ยสองบวกหนึ่งเป็นสามก็ตัดซ้ายขวา ก็แสดงว่า x บวก y เท่ากับสิบเก้า x ลบ y เท่ากับหนึ่งเอาสองสมการนี้มาแก้ เห็นไหมจริงๆอะเอาสองสมการนี้มาบวกกันแบบมอต้นก็ได้นะจับซ้ายบวกซ้ายขวาบวกขวาคิดในใจดิ x บวก x ได้ สอง x y กับลบ y หักล้างกันหมดไป เห็นไหมฝั่งซ้ายได้ สอง x ฝั่งขวาเนี่ยสิบเก้าบวกหนึ่งเป็นยี่สิบเห็นไหมครับ สอง x เท่ากับยี่สิบเนี่ย x เดียวก็ สิบนั่นเอง เห็นไหมพอ x เดียวสิบ สิบบวกอะไรล่ะได้สิบเก้า y ก็ตอบเก้า ทันพี่ไหมคะแบบนี้ เห็นป่ะ จริงๆมีเจ๋งกว่านี้อีกนะ <laughs> นะไม่ต้องมาแก้สมการสองตัวแปรก็ได้นะ ถ้าน้องรู้ว่ามันจะต้องมีทำไมนะ ต่ำกว่าสามสิบห้าขึ้นไปนี่คือต่ำกว่าสามสิบห้านะอยู่สิบสามตัวเนี่ย ไอ้นี่ไปแล้วสามตัวใช่เออหนึ่งบวกสองเป็นสามแสดงว่า x ที่ขาดอยู่เนี่ยก็ต้องสิบ เห็นป่ะเพราะว่าหมดเนี่ยก็คือหมดเนี่ย มันต้องมีสิบสามเพราะฉะนั้นไอ้นี่ไปสามแล้วไอ้เนี่ยต้องสิบ พอรู้ไอ้นี่สิบปุ๊บไอ้เนี่ยก็เก้าเห็นไหมครับเพราะมันต้องบวกกันได้สิบเก้าอย่างนี้ก็ได้นะเอาล่ะตอนนี้ x y หลุดหมดแล้ว ถ้าอย่างนั้นสบายแล้ว เท่ากับตารางนี้ไม่มีอะไรคาใจแล้วนะ x สิบ y เก้าเติมหน่อย ตืด คราวนี้มาดูครับสิ่งที่เขาถามอันที่หนึ่งกอไก่เลยนะครับฐานนิยมของคะแนนสอบนักเรียนทั้งห้องนี้คือสามสิบใช่ไหม คราวนี้เราดูก่อน ฐานนิยมเนี่ยนะครับของทั้งห้องนะ บังเอิญพี่มองเห็นผู้ชายเนี่ยเห็นไหมครับ เฮ้ย เขาฮิตกันอยู่ที่ชั้นนี้พูดง่ายๆคือชั้นที่มีความถี่สูงสุดเนี่ยคือชั้นนี้มีคนที่ได้สามสิบคะแนนถึงสิบคนเห็นไหมครับคือไอ้ฐานนิยมเนี่ยมันจะต้องเป็นคะแนนที่เจอเยอะๆซ้ำกันบ่อยๆความถี่สูงสุดเพราะฉะนั้นดูเฉพาะผู้ชายเนี่ยฐานนิยมคือสามสิบเห็นไหมมีถึงสิบคน นะสิบนี่ทำไมนะเยอะสุดเลยนะพอพอดูความถี่ของผู้หญิงครับ ก็จะพบว่าเก้านี่ก็เยอะสุดนะความถี่สูงสุดแสดงว่าฐานนิยมของผู้หญิงก็สามสิบ เพราะฉะนั้นฐานนิยมของผู้ชายสามสิบฐานนิยมของผู้หญิงก็สามสิบเพราะฉะนั้นฐานนิยมเมื่อเอาชายกับหญิงมารวมกันก็คือสามสิบนั่นเองนะครับคิดอย่างนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นก็ไก่ถูก ทันพี่ไหมเออจริงๆถ้าน้องฟังพี่ไปเรื่อยๆข้อนี้ได้ความรู้เยอะมากนะครับนะแต่ว่ามันยากนิดนึงนะคือเวลาพี่คิดฐานนิยมของทั้งห้องนะพี่ไม่เอาชายหญิงมารวมกันนะ พี่แยกดูเลยบังเอิญว่าข้อนี้มันวางทิกไว้ว่าดูชายสิเห็นไหมชายนี่เป็นไงนะฐานนิยมคือสามสิบเพราะอันนี้ความถี่สูงสุดดูหญิงสินี่เห็นไหมความถี่สูงสุดเหมือนกันครับก็สามสิบเห็นไหมครับฐานนิยมชายหญิงเท่ากันสามสิบฐานนิยมรวมก็สามสิบ คราวนี้ถัดมาครับขอไข่จงหาค่าเฉลี่ยของผู้หญิงดิ ดูเฉพาะผู้หญิงนะค่าเฉลี่ยนะ แล้วไปดูว่ามันมีค่ามากกว่าเปอร์เซนไทล์ที่ยี่สิบห้าของคะแนนสอบผู้ชายหรือเปล่า นะครับเพราะนั้นเอาทีละเรื่องนะเอาหามิวก่อน ของผู้หญิงก่อน ซึ่งโดยปกติเนี่ยการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ยมันจะใช้สูตรซิกมาของ f คูณ x แล้วก็ส่วนด้วย n นะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันเนี่ย ของผู้หญิงเนี่ยก็คือความถี่ใช่ไหมที่เขาให้มาเนี่ยแต่ละอันเนี่ยก็คือ F เห็นไหมส่วน X เนี่ยคะแนนก็คืออยู่ตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องเอา F กับ X สองช่องเนี้ยคูณกันเห็นป่ะเออนี่ F นะนี่ X นะเนี่ย สองคูณสิบ ยี่สิบ สามคูณยี่สิบ หกสิบเนี่ยคูณกันไปเรื่อยๆจากนั้นเนี่ยจับรวมกันให้หมดเลยนะเอาผลคูณของสองช่องนี้รวมกันให้หมดเลยมันก็จะได้ซิกมาของ F คูณ X แล้วหารด้วย N หารด้วยยี่สิบสี่นะครับเพราะคิดเฉพาะผู้หญิงผู้หญิงมียี่สิบสี่คน N เป็นยี่สิบสี่ นะครับก็ได้ แต่มันมีวิธีการคิดเลขที่มันง่ายกว่านั้นนะคิดให้เลขมันง่ายกว่านั้นดูพี่นะครับ คืออย่างนี้ นะย้ำอีกครั้งนะครับเราจะหาค่าเฉลี่ยของผู้หญิงนะ คือน้องไปมองก่อน ในบรรดาผู้หญิงเนี่ยความถี่อันไหนสูงสุดชั้นนี้ใช่ไหมเออถึงเก้า เขาก็จะบอกว่าเฮ้ยงั้นเขาจะเอาเลขสามสิบในชั้นที่ความถี่สูงสุดเนี่ย ไปหักออกในทุกๆช่องเลยมันเป็นเทคนิค เพราะฉะนั้นนะครับพี่เอาทุกช่องลบไปสามสิบนะอันนี้เขียนโน้ตไว้หน่อยลบลบไปสามสิบทุกช่องเลยเพราะฉะนั้นจากสิบเนี่ยก็เหลือแค่ อาจากสามสิบก่อนเหลือศูนย์ ทันพี่ไหมเอ่ย เอาสามสิบเนี่ยลบออกทุกช่องเพราะฉะนั้นสามสิบลบสามสิบเหลือศูนย์ยี่สิบลบไปสามสิบเหลือลบสิบ ไอ้นี่เหลือลบยี่สิบ สี่สิบลบไปสามสิบ สิบ ห้าสิบลบไปสามสิบ ยี่สิบ หกสิบลบไปสามสิบ สามสิบ แสดงว่าคะแนนสอบพี่ถูกทำให้เลขน้อยลงคือเป็นแบบนี้ละ ความถี่ของผู้หญิงคืออันนี้ พี่จะเรียกคะแนนตัวนี้ว่า x prime แล้วกันนะ นะไม่ใช่ x แต่เป็น x prime คือตัวที่ดัดแปลงมาโดยการลบออกสามสิบในทุกๆช่อง จากนั้นอันนี้คือความถี่ f ใช่ไหมอ่า พี่จะมาหาช่องหนึ่งที่เรียกว่า f คูณ x prime คราวนี้มันจะคูณง่ายกว่าเมื่อกี้เยอะเลยครับ ลบยี่สิบคูณสองลบสี่สิบ อันนี้คูณกันนะนี่นี่คือ f นี่คือ x prime นะคูณกันสามคูณลบสิบลบสามสิบ เก้าคูณศูนย์หายไปนะ แปดไปคูณสิบ แปดสิบ หนึ่งไปคูณยี่สิบ ยี่สิบ หนึ่งไปคูณสามสิบ สามสิบทันไหมเออเนี่ยนี่คูณนี่นี่คูณนี่ นี่คูณนี่นี่คูณนี่อ่ะจากนั้นจับรวมครับ ยี่สิบสี่ตัวนี้เกะกะนะพี่ลบก่อน มาใส่ตรงนี้ โอเค จับรวมเลยครับมันจะได้เป็นสิ่งที่เรียกว่าซิกมาของ f คูณ x prime จริงๆรวมง่ายมากเลยนะไอ้นี่ก็ไปลบลบเจ็ดสิบแล้วใช่ปะ ไปเจอกับบวกแปดสิบเนี่ยก็หักล้างกันไป เหลือสิบ สิบบวกยี่สิบบวกสามสิบก็หกสิบ เห็นไหม อ้าวพี่แล้วคราวนี้เวลาเราจะหามิวหญิงเราทำไงล่ะอ่าเขาบอกเลยครับก็หาคล้ายๆกันกับสูตรนี้แต่ตอนนี้เป็นซิกมา f คูณ x prime ใช่ไหมอ่ะลองดูก่อน มิวหญิงจะมีค่าเท่าไหร่ ก็เอามาเลยครับหกสิบแล้วหารด้วย n n คือยี่สิบสี่นะ เนี่ยเอามาใช้เลย ปรากฏว่าถ้าน้องเอาสิบสองไปตัดข้างบนได้ห้าข้างล่างได้สองเอาสิบสองไปตัดนะ เหลือห้าส่วนสองที่บ้านเรียก สองจุดห้า น้องจ๋า คราวนี้พอเราได้มิวเป็น สองจุดห้า เนี่ยจริงๆมิวหญิงตัวนี้ไม่ใช่มิวที่แท้จริงหรอกนะมันเป็นการทำให้ค่ามันน้อยลงใช่ป่ะอ่ะอันนี้อาจจะเรียกว่าเป็นมิวหญิงพามก็ได้ หลักการมีอยู่ว่าเมื่อกี้คุณลบด้วยเลขอะไรพอสุดท้ายในการหามิว จากการทอนค่าให้ง่ายขึ้นบวกกลับด้วยเลขนั้นเพราะนั้นเมื่อกี้ลบด้วยสามสิบหมดเลยใช่ไหมครับพอเราคิดได้เลขนี้ปุ๊บเราบวกคืนด้วยสามสิบ ก็ตอบ สามสิบสองจุดห้า และนี่ก็คือมิวหญิง ทันไหมครับลบออกด้วยเลขอะไรนะบวกคืนด้วยเลขนั้นนะครับการหักออกหรือลบออกทำให้คำนวณง่ายขึ้นเอาละนี่เพิ่งผ่านไปแค่ครึ่งของข้อขอไข่นะเพิ่งได้ค่าเฉลี่ยของผู้หญิงมาคราวนี้เปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ยี่สิบห้าของนักเรียนชายทำยังไงดูนะครับเป็นการทวนเรื่องของเปอร์เซ็นต์ไทล์เปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ยี่สิบห้าแต่คราวนี้คิดของผู้ชาย ปกติเราจะต้องหาตำแหน่งก่อนนะตอนอของพี่เอ๋ย่อมาจากตำแหน่งนะเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ยี่สิบห้าหาตำแหน่งก็ยี่สิบห้าส่วนร้อยคูณ n บวกหนึ่ง n ในที่นี้ของผู้ชายคือยี่สิบหกครับ นะเพราะนั้นอันนี้นะมาจากสูตรยี่สิบห้าส่วนร้อยคูณ n บวกหนึ่งเห็นไหมใจดีขนาดไหนเขียนสูตรให้ด้วย นะ ถ้าข้อมูลยังเห็นเป็นตัวตัวอยู่แบบนี้นะครับนะเขาใช้ n บวกหนึ่งนะ นะ n ก็คิดเฉพาะผู้ชายเพราะตอนนี้กำลังหาเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ยี่สิบห้าของผู้ชายนะอ้าวผู้ชายเมื่อกี้จำได้ไหมเอ่ยมีทั้งหมดยี่สิบหกคนเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น ยี่สิบหกนะครับบวกไป หนึ่งนั่นเองนะ อ่าอันนี้ตัดก่อน นะยี่สิบห้าตัดร้อยเหลือหนึ่งส่วนสี่ เห็นไหมยี่สิบห้าไปตัดร้อยข้างล่างก็เหลือ สี่นะหนึ่งส่วนสี่นั่นเองนะครับยี่สิบห้าส่วนร้อยอันนี้ยี่สิบเจ็ด โอเคไหม ย้ำอีกครั้งนะครับเราหาตำแหน่งนะ สี่อะไรได้ใกล้เคียงยี่สิบเจ็ดที่สุดนะ สี่ หก ยี่สิบสี่ใช่ไหมเหลือเศษสามใส่จุดเติมศูนย์เป็นสามสิบ สี่ เจ็ด อ่ะสี่ หก ยี่สิบสี่ใช่ไหมครับเหลือเศษสามสิบ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด ใช่ไหมครับสามสิบลบยี่สิบแปดเหลือสองเติมศูนย์อีกก็ยี่สิบสี่ ห้า ยี่สิบ มันจะได้ หกจุดเจ็ดห้า แต่ หกจุดเจ็ดห้า ยังไม่ใช่ ค่าของเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ยี่สิบห้านะครับเป็นตำแหน่งเฉยๆ คราวนี้วิธีการไปดูว่าเฮ้ยพอเราได้ตำแหน่งแล้ว มันไปตรงกับตำแหน่งที่ หกจุดเจ็ดห้า แล้วมันคือเลขอะไร เขาจะใช้อีกช่องหนึ่งช่วยครับเขาเรียกว่าช่องความถี่สะสม อย่าลืมนะครับเราคิดเฉพาะของผู้ชายนะเราก็ดูครับนี่คือความถี่ของผู้ชายใช่ไหมพี่ขอแทรกนิดนึง นี่คือช่องที่เรียกว่าความถี่สะสมให้แทนเป็น F ใหญ่ก็แล้วกัน คล้ายๆฝากตังในธนาคารนะน้องยังจำได้ไหมตอนเรียนสถิติ ช่องแรกเนี่ยผู้ชายหนึ่งใช่ป่ะเพราะฉะนั้นความถี่สะสมก็หนึ่ง ช่องถัดมานะครับสอง มันสะสมไงก็คือเดิมมีอยู่หนึ่งคราวนี้เพิ่มมาอีกสองก็เป็นสามแล้ว ตัวเลขนี้ฟ้องว่าอะไรครับผ่านมาสองชั้นรวมกันมีสามตัวนะจากนั้นพอผ่านชั้นที่สามก็คือ x x คือสิบใช่ไหมครับก็สามบวกสิบก็เป็นสามเอ่อสิบสามแล้ว เห็นไหมอ่าเพราะฉะนั้นผ่านมาสามชั้นก็รวมแล้วมีสิบสามตัวทำอย่างเงี้ยเป็นป่ะเนี่ยแล้วก็สิบสามบวกเก้าเห็นไหมครับออกมาได้เท่าไหร่อ่าได้ยี่สิบสองก็ใส่ไป อ่าได้ยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็ยี่สิบสองบวกสามนะยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกหนึ่ง ยี่สิบหกคือช่องสุดท้ายอ่ะของความถี่สะสมอ่ะนะครับข้างล่างสุดเนี่ยมันจะไปเท่ากับ n ของผู้ชายพอดี นะครับพี่ไม่ทำต่อแล้วนะครับเพราะเมื่อกี้เราต้องการแค่ตำแหน่งที่เท่าไหร่เอง เออตำแหน่งที่ หกจุดเจ็ดห้า เพราะฉะนั้นเวลาเราไปดูช่องความถี่สะสมของผู้ชายเนี่ยถ้ามันเกินนะ หกจุดเจ็ดห้า เป็นครั้งแรกนะครับหรือถึงเป็นครั้งแรกเมื่อไหร่มันอยู่ชั้นนั้นนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งนี่ยังไม่เกินยังไม่ถึงสามก็ยังไม่เกินยังไม่ถึงพอสิบสามปุ๊บเกินละเกิน หกจุดเจ็ดห้า ละนะเกินเป็นครั้งแรกเพราะฉะนั้นไปตรงกับคะแนนคือสามสิบคะแนนนะครับเออคะแนนเก่ามันอะคือสามสิบนะครับคราวนี้ไม่ทอนละนะเพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ยี่สิบห้าก็ตรงกับสามสิบนั่นเองของผู้ชายนะ ย้ำอีกครั้งนะครับของผู้ชาย คราวนี้ข้อขอไข่เขาถามว่ามิวหญิงเนี่ยมีค่ามากกว่านะเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ยี่สิบห้าของผู้ชายจริงไหม ก็แน่นอนครับ สามสิบสองจุดห้า ก็ย่อมมากกว่าสามสิบ เห็นไหมครับ สามสิบสองจุดห้า ย่อมมากกว่าสามสิบข้อนั้นขอไข่ก็ถูก ทันปะเออ คราวนี้มาดูครับคอควายคอควายจะเป็นเรื่องของการกระจายแล้วเขาบอกว่า พิสัยของผู้หญิงมีค่าเป็นห้าเท่าของพิสัยระหว่างควอไทล์ของผู้ชายใช่ไหม นะฮะ พิสัยของผู้หญิงเนี่ยนะเว้ยก็คือ ค่ามากสุดลบค่าน้อยสุดของผู้หญิง นะครับจะมีค่าเท่ากับห้าเท่าของ พิสัยระหว่างควอไทล์คือ ไอ คิว อาร์ น้องครับ ของผู้ชายใช่ไหมเห็นไหมเรื่องของการกระจายล้วนๆเลยนะข้อนี้พิสัยหญิงนี่ตอบง่ายมากเลยครับ x max ลบ x min ไปดูช่องผู้หญิงครับ คะแนนที่เขาได้มากสุดก็คือมีเต็มนะหกสิบอยู่หนึ่งคนเพราะนั้น max สุดนะครับก็คือ หกสิบ เห็นไหม x max สุดก็คือหกสิบลบด้วย x min min คือต่ำสุดของผู้หญิงคือสิบคะแนนนะครับไม่มีคนที่ได้ศูนย์นะใช่ป่ะเพราะฉะนั้นผู้หญิงเนี่ยต่ำสุดก็คือสิบคะแนนเพราะฉะนั้นค่ามินิมัมก็คือสิบคะแนน เพราะฉะนั้นพิสัยของผู้หญิงออกแล้วหกสิบมากสุดนะสิบน้อยสุดลบกันได้ห้าสิบ ทันพี่ป่ะนี่คือพิสัยของผู้หญิง คราวนี้ ไอ คิว อาร์ ของผู้ชายคิดยังไงปกติ ไอ คิว อาร์ เนี่ย นะครับมันคือ คิว สาม ลบ คิว หนึ่ง คราวนี้คิดเฉพาะผู้ชายนะ ตรงนี้เราจะต้องมีความรู้กันเล็กน้อยครับว่า คิว หนึ่ง ของผู้ชายนะ คิว หนึ่ง ของผู้ชายเนี่ย มันมีค่าเท่ากับเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ยี่สิบห้านะ เออ นะ ควอไทล์ที่หนึ่งอ่ะใช่ไหมครับมีค่าเท่ากับเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ยี่สิบห้าเพราะฉะนั้นจะมีค่าเท่ากับสามสิบเพราะเมื่อกี้คิดไปแล้วนะครับเห็นไหม จากนั้นเหลือแค่ คิว สาม ทำยังไง คิว สาม มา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  หาตำแหน่งก่อนนะครับ เนี่ยย้อนรอยเหมือนตอนหาเปอร์เซ็นต์ไทล์ยี่สิบห้านะครับไปหาตำแหน่งก่อนสูตรก็คือ สามส่วนสี่คูณ n บวกหนึ่ง ก็คือสามส่วนสี่ครับแล้วไปคูณกับยี่สิบหก บวกหนึ่งนั่นเอง เห็นไหม คราวนี้เด็กฉลาดชาติเจริญครับ น้องดูนะไอเนี้ยก็คือสามส่วนสี่คูณยี่สิบเจ็ดใช่ไหม มันมีค่าเท่ากับไอ้ก้อนเนี้ย หนึ่งส่วนสี่คูณยี่สิบเจ็ดซึ่งเราคิดไว้แล้วคือ หกจุดเจ็ดห้า คูณสามป่ะ อ่ะถามใหม่ไอเนี้ย มันมีค่าเท่ากับก้อนเนี้ย คูณสามป่ะ แน่นอนถูกป่ะครับสามส่วนสี่คูณยี่สิบเจ็ดต้องมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสี่คูณยี่สิบเจ็ดแล้วคูณสามแน่นอนเพราะฉะนั้นเอา หกจุดเจ็ดห้า ซึ่งคำนวณไว้บ้างบางส่วนแล้วเนี่ยคูณสามไปเลยครับนี่คือทริคนะ <coughs> เพราะฉะนั้นเป็นไงครับสาม ห้า สิบห้านะใส่ห้าทดหนึ่ง สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองใช่ไหมครับใส่สองทดสอง สาม หก สิบแปดอีกสองก็ยี่สิบ ยี่สิบจุดสองห้านั่นเองนี่คือตำแหน่งของควอไทล์ที่สาม ใส่ไปเลยยี่สิบจุดแล้ว สองห้า เห็นไหมจะใช้ได้เมื่อไหร่ครับ เมื่อโจทย์เนี่ยถามหาทั้ง คิว สาม และ คิว หนึ่ง นะเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ยี่สิบห้าก็คือ คิว หนึ่ง นะครับแล้วเราทำ คิว หนึ่ง ไปแล้วหาตำแหน่งเรียบร้อยเราเอาตำแหน่งนั้นคูณสามจะได้ตำแหน่งของ คิว สาม นั่นเอง นะเร็วกว่าไปคิดอย่างเงี้ยตรงๆจากนั้น ยี่สิบจุดสองห้า ไปไล่ดูที่ความถี่สะสมของผู้ชายครับ ต้องเกินหรือถึงเป็นครั้งแรกปรากฏว่าก็คือตัวนี้เห็นไหมครับชั้นสามยังเพิ่งสิบสามอยู่เลยอันนี้คือยี่สิบสองแล้วเกินหรือถึงเป็นครั้งแรกที่ไล่ลงมาก็คือชั้นนี้ครับเพราะนั้นตรงกับเลขสี่สิบควอไทล์ที่สามคือสี่สิบนั่นเอง เรียบร้อยครับแสดงว่าควอไทล์ที่สามลบควอไทล์ที่หนึ่งก็คือ สี่สิบลบสามสิบเหลือสิบนั่นเอง ทุกคนครับห้าสิบ ย่อมเป็นห้าเท่าของสิบใช่ปะ เพราะนั้นคอควายจึงถูกข้อนี้ก็เลยตอบถูกทุกข้อนะครับยาวหน่อยแต่ว่าได้ความรู้แบบเต็มๆเลยเนาะครับมีใครถูกบ้างไหมเอ่ยนะครับอ่าเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ไปทวนเรื่องสถิติเยอะๆนะนี่คือตัวอย่างข้อสอบที่พี่เอ๋นำมาให้ทำดูนะครับแล้วก็เฉลยเรียบร้อยแล้ว เยี่ยมจริงๆ